สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะ เรามาดูกันว่าจะมีคนเข้ามาปิ๊ง จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ ชาวธาตุลมไหมนะคะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะ ขึ้นมาเป็น The Hanged Man นะคะ The World ค่ะ ชาวธาตุลมในหลาย ๆ คนอาจจะยุ่งอยู่กับเรื่องงานเรื่องการเดินทางติดต่อต่างประเทศ หรือว่ามีการทำงานที่ต้องแบบ มีการเดินทางมีการขยับมาค่ะ มีการเคลื่อนที่อยู่บ่อยครั้งเนอะ ก็เลยทำให้อาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ในช่วงนี้ Death ค่ะ Temperance ค่ะ Queen of Pentacles The Sun เป็นไปได้สูงมาก ๆ ค่ะ ที่ชาวธาตุลมมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนรักเก่าหรือคนที่เคยเข้ามาจีบแล้วหายไป จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง หรือคนเก่าๆที่เคยคุยที่เคยดีลค่ะ จะมีการติดต่อ contact เข้ามานะคะ The Empress King of Wands ชาวธาตุลมเป็นคน perfect นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมอะในทุกๆด้านนะในตรงนี้ ถ้าเป็นเรื่องการงานก็ถือว่าเป็น ชาวธาตุลมทำงานที่มันมั่นคงแล้วอะค่ะ ในตรงนี้นะ แล้วก็พลังงานณตอนนี้เวลานี้มันเหมือนกับ ตัวชาวธาตุลมเองอะมั่นคงแล้วรอแค่คนรักรอแค่เรื่องแฟนเรื่องความรักนะคะ King of Wands แล้วก็Nine of Pentacles 8 เหรียญ ในช่วงนี้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ อยู่ในช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในช่วงเวลา make money เนาะคนโสดชาวธาตุลมค่ะ บางทีบางครั้งคุณก็เก่งเกินที่จะ แบบมองหาใครหรือว่าบางทีตัวคุณเองคิดว่าตัวคุณเองอะยืนหยัดได้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะสตรองเนาะไม่ว่าหญิงหรือชายอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเอง เขาเรียกอะไรใช้เวลาไปกับเรื่องงานทุ่มเทให้กับการงานทุ่มเทให้กับการสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ เป็นช่วงเวลาใช้ชีวิตเนาะของชาวธาตุลม แต่ก็แอบคิดแอบนอยแอบกังวลใจเหมือนกันค่ะ เห็นคนอื่นๆ เห็นเพื่อนเขามีคู่มีคนคุยคนออกเดทกันแล้ว ชาวธาตุลมก็เหมือนกับอยากมีใครสักคนหนึ่งมาเคียงข้างเหมือนกันนะคะในตรงนี้เนาะพลังงานเป็นไปได้สูงมากๆว่า จะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้ว หรือเคยเลิกคุยกันไปแล้วจะกลับมาคุยกลับมาดีลกันใหม่ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นรักแบบทางไกลรักออนไลน์ แล้วก็ เป็นชาวต่างชาตินี่ก็เป็นไปได้สูงค่ะ พอมีพลังงานขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีพลังงานของรัก return ขึ้นมาด้วยค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าใครเข้ามาในตอนนี้เวลานี้เป็นไปได้สูงมากๆที่ชาวธาตุลมจะเปิดใจรับ แล้วก็เปิดใจคุยเปิดใจดีลค่ะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุลมเริ่มเปิดใจที่จะ คุยหรือว่าเปิดใจให้กับคนที่จะเข้ามาจีบอะค่ะ ถ้าใครแบบถูกสเปคตรงไทป์ตรงนี้ก็มีการเปิดใจที่จะคุยนะ เป็นไปได้สูงมากๆด้วยค่ะว่าจะมีคนเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามา เขาจะเป็นชาวราศีใดธาตุใดเอ่ย10ไม้ค่ะ 10เหรียญ 6ดาบ เป็นไปได้สูงนะว่าคนคนนี้จะเป็นรักในสายงานหรือว่าเป็นคนที่ดีลงานติดต่องานด้วยค่ะ The Lover 5ถ้วย และ 10ดาบนะคะ โดดเด่นที่ชาวราศีเมถุนนะ ชาวราศีเมถุนหรือชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ friendly นะ เป็นคนทุ่มเทแบบให้กับครอบครัวให้กับเรื่องงานค่ะ คนคนนี้เนาะ คุณมีโอกาสได้เจอกับเขาแบบ ในเรื่องของงานเนี่ยโดดเด่นมากเลยค่ะ ติดต่อประสานงานหรือว่าติดต่อ contact กันเรื่องงานเนาะ มีเรื่องเครียดๆเข้ามาแล้วจะได้เจอกันค่ะกับคนคนนี้ ลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงเอ่ย Eight of Pentacles ค่ะ เขาเป็นคนเอื้อเฟื้อ เขาเป็นคนมีน้ำใจนะ 6ถ้วยขึ้นมาตอกย้ำ เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เป็นคน take care ดูแลเก่งค่ะ 7ดาบ ในตรงนี้เป็นคนที่คุณอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเคยเห็นกันมานานแล้ว หรือเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วกลับมา เขาเรียกปิ๊งหรือ spark กันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ Judgment เป็นคนที่อาจจะเป็นสายบุญนิดนึงเนาะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าวัด เป็นคนที่ ชอบทำบุญชอบทำทานนะคะ คนคนนี้นะ Queen of Wands แล้วก็ The Tower นะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงานในเรื่องของการใช้ชีวิตเขาค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร มันเหมือน มุมมองเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว มุมมองเขาเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร อยู่ในวัยทำงานแล้ว แล้วเหมือนกับ เขาจริงจังกับชีวิตแล้วอะค่ะ ไม่ เขาเรียกอะไร จริงจังกับความสัมพันธ์ ถ้าคนคนนี้เข้ามาคุยนะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่าจะได้เจอกับเขาคนนี้แบบปัจจุบันทันด่วน ไม่ทันตั้งตัวเนาะ อาจจะแบบรู้ตัวอีกทีก็เผลอใจให้เขาไปแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ เขามีลักษณะของผู้ให้ เขามีลักษณะของคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนมีน้ำใจนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีโอกาสจะได้ดีลกันแบบจริงจังไหมเอ่ย Nine of Swords ค่ะ The World 8 ไม้มีโอกาสสูงมากๆค่ะที่คุณกับเขาจะได้คุยกันแบบจริงจังเนาะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ได้พัฒนากันนะคะได้เหมือนได้คุยกันแบบยาวๆ Nine of Cups 9 ถ้วย อาจจะเป็นรักสายเปย์เนาะแล้วมันความมีเสน่ห์ของเขาจะทำให้คุณรู้สึก มาเครียดอะมาแอบกดดันตัวเองอะค่ะว่ากังวลใจเนาะกลัวว่าเขาจะจริงจังกับคุณหรือเปล่าหรือว่าจะมีใครแอบหมายปองเขาอยู่หรือเปล่าในตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ได้คุยได้ดีลกันแบบจริงจังแล้วก็มีความรู้สึกว่า ต้องมานั่งทบทวนตัวเองค่ะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนคนนี้หรือว่าจะเปิดใจคบเขาแบบจริงจังไหมเหมือนกับ ต้องมาสร้าง ความเชื่อใจให้กับตัวเองแล้วว่ามั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้แค่ไหนอะค่ะแต่ก็บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้คุยกันแบบยาวๆได้คุยกันแบบจริงจังค่ะโอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ จะได้คบกันแบบ จริงจังเป็นแฟนกันแบบเปิดเผยหรือเปล่าอะ Nine of Swords ค่ะ 9 ไม้ เหมือนปัญหาคู่ของคุณจะเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรความ ไม่ว่างหรือไม่มีเวลานั่นเองนะคะ7เหรียญเนาะ Nine of Cups The High Priestess King of Swords Nine of Wands The Star ก็มีแอบกังวลใจมีแอบแบบ อาจจะเหมือนมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ยังไม่มั่นใจเขาเพราะว่าพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆในตรงนี้แล้วมันทำให้ชาวธาตุลมรู้สึกหวั่นใจอะค่ะเหมือนมีการต้องทบทวนตัวเองอยู่เนาะว่าจะไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังไหมเนาะ The Star ขึ้นมา10ไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตามมาด้วย9ถ้วยนะคะค่ะก็บอกเลยว่าได้คบกับคนมีเสน่ห์ได้คบกับ รักสายเปย์นะคนคนนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะแนวโน้มความสัมพันธ์จะได้คุยกันแบบยาวๆนะแต่ว่ามันถามว่าราบรื่นไหมก็ไม่ได้ราบรื่นมีเรื่องปัญหาของการปรับตัวค่ะเป็นเรื่องของการปรับทัศนคติแล้วว่าการปรับนิสัยอะเหมือนว่าคบกันเพื่อศึกษาเรียนรู้นิสัยกันในตรงนี้ต้องเป็นการปรับตัวเข้าหากันนะคะก็ถือว่า ยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรอการเติมเต็มที่ รอความมั่นใจรอความมั่นคงในเรื่องของใจในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะเพราะว่าตัวชาวธาตุลมเองลึกๆแล้วยังแอบหวั่นใจแอบหวาดระแวงในความสัมพันธ์เนาะกลัวเขาจะไม่ได้จริงจังกลัวเขาจะแบบไม่ได้คบชาวธาตุลมคนเดียวในตรงนี้ก็มีความหวาดระแวงมีความหวั่นใจอยู่ค่ะแต่ก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเขาเป็นคนที่คุยด้วยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีรู้สึกว่าเขาเป็นคู่คิดรู้สึกว่าเขามีมุมมองที่ทำให้ชาวธาตุลมรู้สึกอบอุ่นใจค่ะเมื่อได้อยู่ใกล้ๆเขาแต่ปัญหาระหว่างคู่ของคุณเป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นเป็นเรื่องของความมั่นใจค่ะเหมือนในช่วงแรกๆคบกันมันก็เหมือน มันไม่ชัวร์เนาะมันต้องการเวลาที่จะพิสูจน์ใจพิสูจน์รักค่ะในตรงนี้ แต่ก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ดูแล take care ดีค่ะ ด้วยพลังงานนะ จะได้คุยจะได้ดีลกันต่อ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความหวั่นใจ มีความไม่มั่นใจ เหมือนต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะโอเคค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่า ตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจเนาะได้พบได้เจอคนที่ใช่นะ จะเป็น คนในธาตุเดียวกันเนาะเพราะพลังงานโดดเด่นที่ชาวราศีเมถุนนะหรือชาวธาตุลมด้วยกันค่ะ เมถุนตุลและกุม ในตรงนี้จะเป็นคนที่ มีเสน่ห์ก็บอกเลยค่ะว่าเจอกับคนที่ ลักษณะนิสัยคล้ายๆกันก็มีการปรับตัวกันมากหน่อย เพราะว่า ประเด็นปัญหาระหว่างคู่ของคุณจะเป็นเรื่องของการปรับตัวเป็นเรื่องของทัศนคติมุมมองที่อาจจะไม่ตรงกันหรือว่ามีอะไรที่มันเหมือนกันมากเกินไปเราต้องปรับกันนะคะในตรงนี้ก็ถือว่า ยังปรับกันได้ยังคุยกันได้ ก็ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วขอให้แบบพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนกันอย่างเปิดเผยนะ แล้วก็ความรักสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ